สวัสดีครับ และวันนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วครับผมกับผมเจด้าพ่อค้าปลากินครับผม และสำหรับวันนี้นะครับผมก็มีเอ่อเทคนิค ที่เก็บความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับผมที่นานาเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านหลายๆท่านนะครับได้ inbox แล้วก็สอบถามกันเข้ามามากมายกันสั้นเหลือเกินนะครับว่าว่า นะเจครับ ผูกสลิงชุดสายหน้าตกปลาอินทรีนะเจผูกแบบไหนยังไงครับแบ่งปันความรู้กันหน่อยโอเคได้เลยครับผมเดี๋ยววันนี้ผมจะมาผูก สายสลิงชุดหน้าตกปลาอินทรีให้ดูครับ แต่ก่อนอื่นที่ผมจะแนะนำวิธีการผูกนะฮะผมต้องขออนุญาตนะครับผม บอกเลยว่าเนี่ยวิธีการผูกนี่นะฮะผมได้วิธีการผูกแบบนี้มาอย่างไรนะครับผม อ่า ผมได้สูตรนี้มานะครับผมเทคนิคนี้นะครับผมก็จากประสบการณ์ที่เคยไปลงเรือสปีดโบ๊ทนะครับผมที่หนึ่ง ไต่คนนี้เก่งมากก่อนที่เราจะไปลงเรือเนี่ยปั๊บสิเขาก็จะมานั่งคุยกับเราที่ห้องนะครับก็เออผูกเบ็ดยังไงคือง่ายๆอ่ะพี่เขาจะมาเตรียมอุปกรณ์ให้เราเลยก็คือพี่จีระหรือไต่จีระโปรไล jigging นั่นเองครับผมคือเมื่อก่อนเนี่ยผมก็มีเทคนิคการผูกส่วนตัวของผมนะฮะผูกสายสลิงแบบนี้มีหลายวิธีมากแต่ซึ่งจริงๆผมก็ไม่ค่อยถูกใจแหละมันช้าแต่ถามว่าตกปลาหน้าดินมันประสบความสำเร็จแน่นอน จนมาถึงเนี่ยพี่จีระเนี่ย ก็ได้มานั่งเตรียมอุปกรณ์มาแนะนำให้อ่านะนะเจนี่เอ๊ะทำไมไม่ลองผูกแบบนี้เขาไม่ใช่การสอนนะทำไมไม่ผูกแบบนี้ นี่เขาก็ลองผูกแบบนี้แบบนี้แล้วก็แนะนำเทคนิคในการผูก แบบเนี้ย ให้ผมมาอีกทีนึงเอาล่ะผมก็ขออนุญาตพี่จีระนะครับผมเอาเทคนิคการผูกแบบเนี้ย เผยแพร่ให้นะนะเพื่อนๆพี่ๆที่อยากจะรู้วิธีการผูกแบบเนี้ย ง่ายและเร็วภายในสิบวินาที ย้ำนะครับง่ายและเร็วภายในสิบวินาทีเท่านั้น ครับผมและเรามาดูอุปกรณ์กันครับว่ามีอะไรบ้างที่ผมใช้นะครับผมหนึ่งเลยครับผม สลิงครับผม เป็นสลิงอ่อนนะฮะเป็นสลิงอ่อนผมใช้เป็นสลิงอ่อนส่วนตัวผมนะครับ จะใช้อยู่ที่สองขนาดคือยี่สิบห้าปอนด์กับสามสิบปอนด์นะครับผมนี่ฮะ แล้วก็ครับผมลูกหมุนฮะลูกหมุนครับผมจะใช้อยู่ที่ขนาด เบอร์ห้าครับผม ลูกหมุนผมจะใช้ขนาดเบอร์ห้าก็มีนะนะหลายถามหลายท่านถามมาว่าผมใช้ลูกหมุนขนาดเท่าไหร่และสลิงเท่าไหร่นะครับผมก็คือนี่แหละฮะก็จะเป็นสลิงสลิงขนาดสามสิบปอนด์ครับแล้วก็ลูกหมุนขนาดเบอร์ห้าครับผมก็จะประมาณนี้นะฮะ นะฮะนี่เลยนี่ครับ ไปเราไปดูวิธีการผูกกันครับ มาครับเรามาดูกันวิธีการผูกจะผูกอย่างไรนะฮะนี่ฮะ นี่ครับ เราก็นำปลายสายของสลิงนะครับผมแทงลงไปครับผมให้ปลายสายนะครับอยู่ด้านล่างนะครับผม ให้เหลือปลายสายเอาไว้นะครับผมคนสำหรับคนที่ยังไม่เคยผูกนะฮะให้เหลือไว้ยาวๆสักนิดนึงนะฮะพอเดี๋ยวผูกไปเรื่อยๆเราก็จะรู้เองว่าจะกะเองได้เลยนะครับว่าจะต้องเหลือยาวแค่ไหนสั้นแค่ไหนนะฮะอ่ะต่อไปแทงเสร็จแล้ว ให้นำปลายสายทับขึ้นมาแบบนี้นะฮะ นี่ฮะนำปลายสายทับแบบนี้นะครับจากนั้นครับผมม้วนมาหนึ่งรอบครับ นะฮะม้วนจับขึ้นมาอย่างนี้ปั๊บแล้วนำปลายสายนะครับผม แทงจากด้านหลังนี่นะฮะ ทะลุออกมาด้านหน้าแบบนี้ ปึ๊บ แล้วให้จับที่ปลายสายนะครับผมของแต่ละด้านนะครับผมอย่าจับดึงที่ลูกหมุนค่อยๆดึงไปนะครับดึงไป ดึงไป เอาละฮะตอนนี้เราก็ใช้คีมครับผม ดึง ครับหรือจะมีตัวช่วยจับช่วยดึงตรงนี้ก็ได้นะฮะเพื่อเพิ่มความแข็งแรง ปึ๊บดึงครับผมไล่ไปให้ลูกหมุนตรงเข้าไว้ จับครับ แล้วดึงนะดึงแรงๆเลยดึงให้แน่นดึงให้แรงครับ ดึงแรงๆเลยครับปึ๊บเนี่ยแค่นี้แน่นแล้วครับเนี่ยเสร็จแล้ว จากนั้นก็ตัดปลายสายครับผมให้เหลือประมาณครับ สองเซนติเมตรแค่นั้นพอครับ ตัดทิ้งไปเลยครับ อย่าเหลือยาวมาก นี่ฮะ นี่ฮะเสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้ครับนี่ฮะ ง่ายและไวครับผมนี่ ครับและเช่นเดียวกันครับสำหรับผมนะฮะ จะผูกเข้ากับที่เหยื่อเลยโดยไม่ผ่านลูกหมุนแล้วก็จะไม่ผ่านเอ่อสปิกลิงอีกรอบนะฮะจะมีแค่นี้นะครับจะมีเพียงแค่เหยื่อนะครับ สปิกลิงครับ แล้วก็ solid ที่มากับเบ็ดเลยพอผมอยู่ในเรือปั๊บผมก็จะทำแบบเดียวกันเลยครับผูกคล้ายๆกันฟับ นี่นะฮะเอาปลายอยู่ด้านล่างแบบนี้นะครับ ปลายอยู่ด้านล่างอย่างนี้นะฮะ พาดไปด้านบนหมุน ลงมาหนึ่งรอบจากนั้นย้อนกลับมาแทงอ้อมมาแทงด้านหลังเข้าทะลุด้านหน้าแบบนี้นะฮะ ปล่อยให้เหยื่อห้อยลงไปแล้วก็นำคีมมาจับครับผม นะฮะนำคีมมาจับ ปลาย ปึ๊บ แล้วก็ดึงให้แน่น ปึ๊บเพียงเท่านี้เสร็จแล้วครับผมตัดปลายที่ยาวออกมานะครับทิ้งไปสักหน่อยหนึ่งให้เหลือประมาณสักสองเซนติเมตร หนึ่งถึงสองเซนพอ ตัวสลิงเขาเองเนี่ยเขาจะล็อกตัวเขาเองเลยนะครับไม่ต้องห่วงว่าจะรูดหลุดหรือเปล่านะครับนี่ฮะ นี่ เหยื่อผมก็จะเป็นแบบนี้เลยครับสำหรับที่น้าๆถามกันมานะครับว่าผมผูกสลิงชุดหน้าอย่างไรนะฮะเป็นแบบนี้เลยนะฮะ นี่ เพราะเวลาอยู่ในเรือเนี่ยมันต้อง ทุกอย่างมันต้องรวดเร็วนะครับหรือบางท่านนะครับผมนะฮะจะผูก เป็นแบบลูกหมุนอย่างนี้นะฮะหัวท้ายเลยก็ได้นะครับ จะผูกแบบนี้หัวท้ายเลยก็ได้ถึงเวลาแล้วก็ ไปใส่กับโซลิดอีกทีหนึ่งก็ได้นะฮะบอกตรงว่าผมสายตาไม่ดีครับผมสายตายิ่งแก่แล้วสายตาไม่ดีผมก็จะใช้เพียงแค่ผูกลูกหมุนหนึ่งด้านนะส่วนปลายผมก็จะปล่อยว่างเอาไว้นะครับเพื่อที่จะมาผูกกับเข้าเหยื่อเข้ากับเหยื่อตรงนี้ได้เลยนะฮะ ย่นระยะเวลา นะฮะนี่ ก็จะเป็นแบบนี้ออกมาจะเป็นแบบนี้เลยนะครับ นี่ฮะ เป็นยังไงกันบ้างครับผมเทคนิคการผูกสลิง ชุดหน้าตกปลาอินทรียากไหมฮะ เคล็ดลับที่ได้ยังไงนะฮะผลงานที่ได้กันเป็นยังไงฮะเป็นยังไงบ้างครับ ผูกเร็วไหมฮะผูกง่ายๆแค่สิบวินาที ผมเชื่อนะนะพอผูกเก่งกันแล้วนะไม่ถึงสิบวินาทีแน่นอนนะครับผมเคล็ดลับนี้เทคนิคนี้ ได้ผลเป็นอย่างไรนะครับผมยังไง inbox นะครับผม มาสอบถามมาพูดคุยกันได้นะครับแต่ที่สำคัญนะครับผมผมจะมีเทคนิคการผูก shock lead หน้าแบบง่ายๆเลยครับผม ลงเรือสปีดโบ๊ทจะมานั่งต่อเสียเวลาชักช้าไม่ได้ครับต้องรวดเร็ว ก่อนที่จะจากไปรบกวนกดติดตามกด subscribe กันไปด้วยนะครับผมขอบคุณกันด้วยครับสวัสดีครับโอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ